สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาราศีไหนช่วงสัปดาห์นี้ดวงแป้กนะครับผมต้นร้ายปลายดีนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมพูดอย่างนี้ได้แก่ผู้ที่เกิดแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม หรือท่านที่ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุนนะจริงๆราศีเมถุนเนี่ยผมควรพูดดวงแป้กมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะแต่ว่าเหตุที่ผมเลือกมาพูดในสัปดาห์นี้เพราะว่ามีเหตุผล ในช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่น้องชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเจอครบเครื่องคือทายไม่ออกเลยสงสารแทนเนี่ยไม่ใช่สงสารขอโทษใช้คำว่าเห็นใจแทนเนี่ยพระอังคารจรร่วมกับพระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูโทษนะครับเรียกว่าเทวดาสององค์เขาตีกันอยู่ในลัคนาท่านเนี่ยตนุอะ ตุบตับตุบตับตีกันนัวอยู่แล้วเราอยู่ตรงกลางพอดีตัวท่านเองในช่วงต้นเดือนเนี่ยในช่วงต้นในสัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำเนี่ยเขาเรียกว่าใจนี่ดั่งไฟบรรลัยกันของขึ้นง่ายไม่พอเนี่ยบางท่านเขาเรียกว่ามีความรุนแรงแบบสงครามฝ่ายนะเขาเรียกว่าเจอเรื่องเปลี่ยนแปลงกระทันหันด้วยซ้ำเขาเรียกว่าเรือนตนุส่งผลให้เกิดจากตัวเองเต็มร้อยบางท่านเจอรุนแรงขนาดที่ว่าอาจจะมีการย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้ายสถานที่อะไรก็ว่ากันไป ที่ผมเลือกมาในสัปดาห์นี้เพราะว่าข่าวดีคือพระอังคารต้นทุนเรียกว่าต้นเหตุด้วยซ้ำแห่งความไวป่วนในจรหนีออกจากท่านแล้วนะครับ นะฮะจรเมื่อไหร่ฮะในวันพุธเนี้ยเนี่ยพุธที่ 12นี่แหละนะครับผมแม่แต่ว่าพระอังคารหนีไปกระดุมพระนะไปโดนเรื่องการเงินนะครับผมฉะนั้นปั๊มเรื่องเก็บตังค์ไม่ได้นี่ผมมองว่าเป็นธรรมชาติอะไรนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะแต่จุดนี้ต่อให้เก็บตังค์ยังไงก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่เพราะดาวศุภเคราะห์นะฮะในส่วนนี้ตนนั้นช่วยเหลือท่านดีอยู่เขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดีนั่นเองนะครับผมปลายเดือนดีว่างั้นแหละแต่ต้นมันร้ายอ่ะสรุปเอางี้หาทันจ่ายครับนะเรื่องที่ต้องทำใจคือเรื่องความรักอันนี้ช่างมันเลยนะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานเนี่ยอังคารเรือนจันทร์แลเรือนจันทร์เขาเรียกคู่ชู้คู่เจ้าเขานะครับนะเขาเรียกว่าอาจจะมีคนมาอ่อยนะฮะแกคิดว่าไอ้ผู้ชายทั้งหลายนะหรือผู้หญิงก็ได้นะแบบพวกเก็บแต้มนะอาจจะคิดเอ้ยอ้อยเข้าป่าช้างปั๊บงับผ้าทีนี้ซวยเลยนะฮะยิ่งท่านที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนี่ผมบอกเลยไม่คุ้มนะแทนที่กินอ้อยนะครับถ้าพูดหยาบคายนะท่านอาจจะกินตีนแฟนก็ได้เลือดเต็มปากฉะนั้นปั๊บตัวนี้ยังไว้บ้างก็ดี